สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา ในฐานะที่กับผมนะครับ เป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับ เกิดที่นั่นโตที่นั่น หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้เข้ารับราชการเป็นทหารนะครับ ชีวิตก็เดินทางจากออกจังหวัดชัยภูมิไปเรื่อยๆนะฮะจนปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่ลืมบ้านเกิดนะครับ วันนี้นำสิ่งที่ชาวจังหวัดชัยภูมิเคารพนับถือ ตั้งแต่เกิดก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกนะครับ วันนี้ผมนำเหรียญของท่านมาฝากท่านผู้ชมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมติดตัวไปตลอดนะครับ ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในสนามนะครับ เพราะว่าชีวิตรับราชการทหารของผมนะครับ ส่วนมาก จะอยู่ที่ชายแดนนะครับ ถ้ามีรายการออกนะครับ ผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ยกมือแล้วก็สมัครใจไปนะครับ และสิ่งที่ติดตัวไปนะฮะ นอกเหนือจากจะเป็นนะครับ ผ้าขาวประทับรอยเท้าของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ ผ้าชายสิ้นของคุณแม่นะครับ แล้วก็เหรียญเจ้าพ่อพญาแลปี สองห้าสองหนึ่ง กรอบรูปนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ตอนนั้นนะครับจะเป็นผู้หมู่นะครับ สิบโทสิบเอกนะครับ ก็นำติดตัวไป เพื่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในขณะออกปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับ ก็ครั้งล่าสุดก็ไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็พกไปอย่างที่เล่ามาแล้วนะฮะ วันนี้อยากจะเล่านะครับ ในฐานะลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมิคนหนึ่งนะครับ ก็เคารพนับถือท่านนะครับ เจ้าพ่อพญาแลตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ ท่านผู้ชมจะมีงานประจำนะครับ เดือนมกรานะครับ ที่ศาลากลาง แล้วก็งานบุญเดือนหกนะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นงานที่ชาวจังหวัดชัยภูมิรอคอยนะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำหรอกครับ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับ เกิดโตที่นั่นนะครับ แต่หลังจากที่โตแล้วนะครับ ก็ทำงานทำการนะครับ รับราชการก็ นะครับ ออกจากบ้านนะครับ ตอนเป็นหนุ่มๆเลยนะฮะท่านผู้ชม สอบได้ ก็เข้ารับราชการเป็นทหาร นะครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ปฏิบัติงานตามวาระต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ลืมก็คือ จะกลับบ้านนะครับ ในช่วง นี่แหละครับมกราพฤษภาประมาณนี้นะครับ กลับไปเยี่ยม ญาติพี่น้อง นะครับ แล้วก็สิ่งที่จ่าล้ำนะครับ ติดตัวเป็นประจำคือเหรียญของ เจ้าพ่อพญาแล นะฮะปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอบรูปของท่าน นะครับ ผมจะติดตัวไปตลอดนะครับ ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมจะเอาใส่ นะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ใส่บริเวณเสื้อเกราะเลยนะครับ มันจะมี ช่องว่างอยู่นะครับ ถ้าท่านที่ออกสนามจะรู้นะครับว่า ชีวิตของ ทหารชายแดนเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ของ ลูกผู้ชายชาตินักรบนะครับ ที่ เดินหน้าแล้วไม่ยอมถอยหลังนะฮะ ผมตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นนะครับ เดินหน้าแล้วไม่ยอมถอยหลัง นะครับ ไปกับผู้บังคับบัญชาไปกับลูกน้องนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ได้ใจ นะฮะวันนี้ นำคลิปย้อนอดีตนะฮะมาฝากท่านผู้ชม นะครับ ผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบ ออกปฏิบัติงาน นะครับ นอกพื้นที่ปฏิบัติงานชายแดนแบบนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มรับราชการเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันจะสบายใจ นะครับ ถ้ามีแผนมี จัดชุดอะไรต่างๆ ผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยกมือนะครับ แต่ก็ได้ได้รับเลือกนะฮะ จากผู้บังคับบัญชาให้ออก นะครับ เป็นหนึ่งในทีมงาน นะครับ วันนี้ นำคลิปที่คิดว่าจะไม่ทำหรอกนะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ นะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมชีวิตนะครับ ทหารหาญของเรา นะครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นจังหวัดคนจังหวัดชัยภูมินะครับ น่าจะมีไว้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เป็น ลูกหลานของท่านเจ้าพ่อพญาแล นะครับ ซึ่งท่านก็เป็น เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกนะครับ ดังที่ประวัติศาสตร์ได้ เล่าขานกันมาแล้วนะครับ ผมจะไม่ขอเล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญ ปีสองหนึ่งกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้ผม เอาออกปฏิบัติงานจริงนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อค้าวานิชอะไรนะครับ เราเป็นผู้ใช้งานจริง นะครับเคารพนับถือท่านจริงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งนะครับด้านน่าจะเป็นด้านหลังนะที่มีปีอยู่ นะครับ ดูไปดูใกล้ๆนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นี่นะครับสองห้าสองหนึ่งนะครับด้านหลัง พญาภักดีชุมพลแล จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมินะครับเคารพนับถือตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ เกิดเติบโตอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับพอถึงช่วงที่ได้ทำงานก็ โยกย้ายนะครับไปรับราชการต่างจังหวัด นะครับวันนี้ นะครับนึกถึงภาพเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับก็อยากจะเป็นกำลังแรงใจให้กับทหารหาร นะครับทุกๆท่าน นะครับที่มี หัวใจเด็ดเดี่ยว ชาตินักรบเช่นกับผมนะครับ เดินหน้าแล้วไม่ยอมถอยหลัง นะครับในฐานะที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมิ นะครับในช่วงหนึ่งในช่วงที่ วัยรุ่นนะครับเรียนจบมานะครับไปสอบก็ได้เป็น ทหารดังที่คิด นะครับเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว นะครับจนเท่าทุกวันนี้ นะครับ ก็นำเหรียญที่ พกติดตัว นะครับในขณะที่ออกปฏิบัติหน้าที่ นะครับตามแนวชายแดนตามจุดต่างๆนะครับที่ ได้ออกปฏิบัติงาน ก็เป็น แรงบันดาลใจนะฮะเป็นสิ่งที่กับผมใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับคติคิดดีทำดี ผลดี จะตอบแทนเรา นะครับไม่ช้าก็เร็ว นะครับทำไปเถอะนะครับท่านผู้ชมทำความดีไว้ นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับเหรียญของ พญาภักดีชุมพล แล จังหวัดชัยภูมิซึ่งท่านเป็น เจ้าเมือง ชัยภูมิคนแรกเลยนะฮะตามประวัติศาสตร์ที่เราได้ทราบกัน นะครับโดยเฉพาะชาวจังหวัดชัยภูมิ นะครับก็จะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจัดงาน นะครับในช่วงเดือนมกรานะฮะ แล้วก็เดือนพฤษภาคม นะครับ มีเวลาว่างนะครับในช่วงนี้ก็ แวะเที่ยวจังหวัดชัยภูมิได้นะครับเป็นจังหวัดที่ มีสิ่งท่องเที่ยวนะครับมีของดีๆเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าไหมนะครับผ้าไหมอยู่ที่บ้านผมเลยนะครับอำเภอบ้านเข้านะครับเป็นคนอำเภอบ้านเป็นคนอำเภอบ้านเข้านะครับ เกิดโตมาก็เห็นเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับคุณแม่ นะครับคุณป้าคุณน้าแล้วก็เขาทำกันหมดบ้านเลย นะครับลองไปดูนะครับผ้าไหม บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับท่านจะได้ ผ้าไหมที่มีคุณภาพนะครับและที่สำคัญเป็นผ้าไหมที่ มีสตอรี่นะครับมายาวนานแล้วนะครับไม่เชื่อลองไปเที่ยวดูนะครับห่างจากตัวจังหวัดประมาณสิบสามกิโลนะครับทางสะดวกมากเลย นะครับ ในฐานะที่เป็นคนชัยภูมิ แต่ไม่ได้อยู่บ้านเกิดนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ถือโอกาสเปิดตัวเลยนะครับ ชีวิตรับราชการก็ เรื่อยๆนะครับทำงานครั้งแรกก็ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างกันประมาณ ร้อยกว่าโลนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตามชีวิตรับราชการ นะครับ ดูที่วันนี้ นะครับอาจจะไม่ทำคลิปยาวหรอก นะครับ แต่ก็อดไม่ได้นะครับ อยากจะเล่า สู่ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับ ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับ <laughs> ก็ลอง เปิดคลิปดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นกรอบรูปนะครับ อันนี้เก่ามากแล้วนะครับ ก็ผมไปบูชาที่ ในตัวจังหวัดเลยนะครับ ที่ ด้านหน้าของอนุสาวรีย์นะครับ เจ้าพ่อพญาแล นะครับ ข้างๆโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะครับ แต่ทีนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆ เอ่อที่จำหน่ายนะครับ สิ่งของนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแหละเพราะว่าอันนี้ผมได้มาประมาณโอ้หลายปีแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ก็ติดตัวตลอดนะครับ ไม่ได้ออกสนามก็เอาไว้ที่ด้านหน้า ของรถยนต์นะครับ ที่เราเดินทางไปนะครับ ก็ทำให้เรา มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าวานิชนะครับ สิ่งต่างๆที่ผมนำมานะครับ เป็นสิ่งที่ผมเคารพบูชาแล้วก็นำติดตัวไป นะครับ ก็อยากจะฝากท่านที่ชมนะครับ ผมไม่มีให้เช่านะครับ ผมอยากจะเล่านะครับเล่าต่อให้กับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องจ่าล้ำลูกชาวนาได้รับชมกันว่า เราเคารพเราศรัทธาในสิ่งไหนบ้าง นะครับ แต่ก็ ผมตั้งคติแล้วนะครับ ผมจะคิดดีทำดี นะครับทำในสิ่งที่มันประโยชน์ให้กับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ ผมก็เป็นทำช่อง YouTube นะครับ ก็จะนำสิ่งดีๆนะครับ สู่สายตาท่านผู้ชม นะครับ บางทีอาจจะ ผิดตกไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วย นะครับ วันนี้ในฐานะลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมิ ก็นำ กรอบรูปนะครับ สมัยโบราณแล้วก็ เหรียญพระยาภักดีชุมพล แลจังหวัดชัยภูมิปี สองห้าสองหนึ่ง มาฝากท่านผู้ชม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะปิดคลิป นะครับสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ในฐานะ คนชัยภูมิคนหนึ่ง นะครับ ภูมิใจที่ ได้เกิดมาเป็นลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล นะครับ คนชัยภูมินี้นะครับ จะมีเอกลักษณ์ที่สำเนียงนะครับ แต่ผมผมไม่ขอพูดกันแล้วกันนะครับ จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ว่าไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หรืออยู่ที่จังหวัดต่างๆนะครับ สำเนียงของคนจังหวัดชัยภูมินี้จะ ฟังออกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คนชัยภูมิเป็นคนที่มีความจริงใจ นะครับ มีความจริงใจ กับทุกๆคนนะครับใจดี นะครับไม่เชื่อลองไปเที่ยวดู นะครับรับรองท่านจะไม่อด นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เที่ยวจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะ ลูกหลาน จังหวัด ชัยภูมิ นะครับวันนี้ นำมาฝากนะครับ ถ้าชอบคลิปในสไตล์บ้านๆนะครับแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องจ่าล้ำลูกชาวนาบ้างก็แล้วกันพบกันใหม่ใน คลิปต่อไป คลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ